กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Perfect Car Channel ของเรานะครับ วันนี้อยู่กับปักอุ่นหมีใจดีคนเดิม เป็นผู้ดำเนินรายการและจะพามาพบกับเจ้า FORTUNER เกรดรุ่น 2.4V นะฮะ ส่วนปีนี่ไม่ระบุเลย มีหลายปีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปี 19 ปี 18 ปี 17 ปี 16 นะครับ แต่บอกเลยครับว่าไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่ปี 16 เลยนะครับ เป็น FORTUNER 2.4V ปี 16 ราคาเพียงแค่ 797,000 บาทนะครับ ค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการไม่มีเก็บเลยครับคุณผู้ชม แล้วบอกเลยว่าฟรีดาวน์ออกรถได้ง่ายทุกอาชีพเลยนะครับ และอย่าเพิ่งรีบปิดไปไหนนะ เดี๋ยวติดตามดูกันท้ายคลิปครับ บอกเลยว่าประหยัดไป 200,000 เห็นๆมีเน้นๆแน่นอนครับอันนี้เทียบกันกับมือ 2 เลยนะครับ เทียบกันกับตัวเพื่อนๆเขาเลยนะ แต่ผมยังมีหลายคันนะครับ เผื่อใครชอบเป็นปีอื่น เผื่อใครชอบเป็นสีอื่น หรือว่าเป็นฟังก์ชันออปชันอย่างอื่น เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มจากปี 19 ก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เรียกว่าสดๆ ใหม่ๆกันเลยนะ เริ่มจากคันนี้คันแรกก่อนเลยครับคุณผู้ชมเป็นเจ้า Toyota FORTUNER เกรดรุ่น 2.4V คันนี้เป็นปี 19 นะครับ คันนี้เป็นสีเทาเมทัลลิกนะฮะ เผื่อใครหาอยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าในท้องถนนเนี่ยหายากมาก แล้วก็มีคนถามหากันเยอะมากนะครับ อันนี้แบบนี้ผมมีอยู่ประมาณ 3 คันได้นะครับ ไมล์เริ่มต้นฟังให้ดีนะคุณผู้ชมครับ ฟังไม่ผิดนะฮะ ไมล์เริ่มต้นเพียงแค่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถฟรีดาวน์ได้เหมือนกันผ่อนเดือนละเพียงแค่ 15,000 บาทได้นะครับ ใครชอบสีเทาเมทัลลิกก็ลองมาดูลองมาเลือกกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะ อันนี้เป็นปี 19 คันแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมปี 18 กันครับ ไม่ต้องห่วงครับ หน้าตาเหมือนกันเลย ฟังก์ชันออปชันเนี่ยเหมือนกันเลยครับ ต่างกันตรงสีกับราคานะคุณผู้ชมนะครับ ขอโทษครับ เมื่อกี้คันสีเทาลืมแจ้งราคา 997 นะฮะ ราคารวมโปรโมชั่นของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ และเราก็มีปีตอนนี้จะเป็นปี 18 นะฮะ ปี 18นะผมมีอยู่ 2 คันนะฮะ เรียกว่าแนวโทนเข้มๆทั้งคู่นะฮะ เดี๋ยวผมมาเริ่มกับเจ้าคันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะครับ คันนี้ก็เรียกว่าแน่นอนครับสีเข้มๆปิ๊ดๆกันเลยนะคุณผู้ชมนะครับ คันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคุณผู้ชมนะ เป็นสีน้ำตาล คันนี้ก็ราคา 977,000 บาทนะครับ เป็นปี 2018 นะ ก็จะสังเกตว่าตั้งแต่ไอ้เจ้าตัวปี 17 ที่มัน change ขึ้นไปนะครับ ก็จะมีดิสเบรก4ล้อชายบันไดข้างสีเงิน ตัวนี้มีให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกันฟรีดาวน์ได้เหมือนกัน แต่ว่าเน้นในเรื่องของตัวสีนะครับ ที่เรียกว่าค่อนข้างแตกต่างนะ คันนี้เนี่ยก็จะเป็นปี 18 ราคา 977,000 บาทนะครับ ก็สามารถฟรีดาวน์และใช้เงินเรียกว่าเงินค่างวดนะครับ อยู่ที่ 15,000 บาทได้เหมือนกันนะ คันนี้เผื่อใครตามหาเจ้าตัวสีน้ำตาลคันนี้นะครับ ฟังก์ชันเยอะมาก น่าใช้ ป้ายแดงขายกัน1.4 ล้านวันนี้ ประหยัดไปเกือบ 500,000 ครับ มีแน่นอนนะ คันนี้สีน้ำตาลฝากไว้ด้วยคันที่ 2 นะฮะ มาถึงคันที่ 3 นะคุณผู้ชมนะครับ คันนี้ไฮไลท์อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นเจ้า Toyota FORTUNER แต่ว่าเกรดรุ่นเป็น 2.8V ขับเคลื่อนแบบ 2 ล้อนะฮะ คันนี้ปี 2018 ครับ เลขไมล์เพียงแค่ 120,000 กิโลเมตร ราคาเปิดขายรวมโปรนะครับอยู่ที่ 997,000 บาทนะครับสำหรับใน FORTUNER ในตลาด FORTUNER นะก็ต้องบอกว่าคนที่เขาถามหาสีเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีดำเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีไม่น้อยเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะเผื่อใครอยากได้เครื่อง CC ค่อนข้างใหญ่ขับเคลื่อน2ล้อรถสีดำไมล์น้อยไมล์120,000คันนี้ 997,000 บาทได้นะครับฟรีดาวน์ได้เหมือนกันเช่นเคยออกได้ทุกอาชีพเหมือนกันนะคันนี้เนี่ยค่างวดก็ได้อยู่ที่ประมาณ 16,000 บาทประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวขออนุญาตพาชมภายในหน่อยนิดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะอันนี้ให้ดูสภาพภายนอกก่อนเลยนะครับย้ำนะครับว่า Perfect Car ไม่มีรถโดนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้ตัดต่อนะครับอันนี้ผมไม่มีนะครับซึ่งทุกอย่างเรารับประกันเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนให้นะอันนี้ก็เป็น dimension ของตัวรถนะครับเดี๋ยวผมจะค่อนข้างเน้นในเรื่องของภายในหน่อยนิดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวพามาดูภายในหน่อยสักคันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกระจกออกก่อนแล้วกันนะแสงจะได้เข้าจะได้มองเห็นกันชัดหน่อยแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นพวงมาลัยของเดิมจากโรงงานเขาให้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับไม่ได้มาหุ้มใหม่ที่ผมเลยนะ เลขไมล์ก็120,000ตามที่แจ้งเลยเกียร์ Paddle Shift อะไรพวกนี้มีให้ครบหมดเลยนะครับ ดูสภาพครับในสภาพเป็นหลักเลย คันนี้ป้ายแดงขายกัน 1.6 ล้านนะฮะเพราะว่าเป็นตัว 2.8 นะฮะตัวเบาะคงเดิมไม่หนังไม่ปริตะเข็บได้ไม่แตกฟังก์ชันมีเยอะมีครบมีโหมดการขับขี่ Eco มีโหมด Power นะฮะมีในส่วนของเกียร์ Sequential Shift ที่สามารถปรับเป็น Manual Mode ได้แล้วก็ตัวหน้าจออันนี้ที่รองรับในเรื่องของTelematic เป็นระบบหนึ่งของ Toyota เขานะครับอันนี้ก็มีมาให้ครบๆนะภายในกระจกไม่แตกสักหลาดไม่มีสักเสกเลขยันไม่มีขาดไม่มีอะไรนะพี่นะไม่มีคราบบุหรี่ไม่มีคราบเหลืองอะไรนะครับรถ Perfect Car ของเราส่วนมากเราคัดคุณภาพมาให้คุณผู้ชมนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่คุณลูกค้ามาถามหาค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวในส่วนของตัว CC รถก็ 2.8 คนถามหาค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกคันหนึ่งนะครับปี 19 ไปแล้วปี 18 ออกงานคู่มาแล้วเดี๋ยวเราไปดูปี 17 ของเรากันครับบอกเลยว่าน่าดูมากๆอีกคันหนึ่งเหมือนกันครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับ ตากล้องแพนให้ดูก่อนเลยอันนี้เป็นเจ้า Toyota FORTUNER เกรดรุ่น 2.4V เป็นปี 17 เหมือนกันนะฮะเป็นปี 17 เหมือนกันแต่ว่าคันนี้เป็นปี 17 ที่เป็นดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คันนี้นะฮะบอกเลยว่าราคาค่อนข้างไฮไลท์มากนะครับราคาค่อนข้างไฮไลท์ 97,000 บาทนะครับ
907,000 บาทเองครับ
2.4V ปี 17 นะฮะคันนี้เป็นตัวดิสเบรกเรียบร้อยแล้วนะครับ 97,000 ก็ผ่อน97,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 ปลายๆประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะครับไม่ประมาณหรอก rate นี้เลยเป๊ะๆเลยนะฮะได้ยางมิชลินไปด้วยนะครับคันนี้ได้ยางมิชลินได้ยางปีใหม่ๆไปด้วยคันนี้เป็นดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยแล้วก็ ถ้าในมุมมองของผมนะ จากที่ไล่ราคากันมานะครับ ราคาตั้งแต่ 997 977 ก็ไล่ตามปีลงมานะ คันนี้ปี 17 แล้วเนี่ย ราคาอยู่ที่ 97,000 บาทนะครับ ก็จะเริ่มเห็นค่อนข้างเห็นในเรื่องของความคุ้มค่านะครับ ที่ค่อนข้างเพิ่มกันเข้ามานะครับ แต่ตามที่ผมได้พูดไปเมื่อต้นคลิปเลยนะครับ ว่าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งรีบปิดคลิปไปไหนนะ เดี๋ยวไปดูคันทีเด็ดไฮไลท์ ถามว่ามันเป็นไฮไลท์ยังไง ผมเอารถแบบนี้สีนี้ปีนี้รุ่นนี้มาขายกว่าเกือบ100คันแล้วนะครับ ที่ขายไปแล้วนะครับ จะ100คันแล้วนะครับ ถ้ามันไม่ดีจริง มันไม่ได้รับการเรียกว่าไม่ได้รับกระแสตอบรับที่มันดีอย่างนี้แน่นอนครับ ถามว่ามันดียังไง เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันครับ พิเศษเลยนะครับ ย้ำทีหนึ่งเลยว่าตัวไฮไลท์ใครอยากหา FORTUNER ที่คุ้มเงินคุ้มราคาและก็ออกง่ายๆ ผ่อนสบายกระเป๋าเหมือนผ่อนอีโคคาร์เลยนะครับ ราคาผมเปิดขายเท่าอีโคคาร์เลยจริงๆนะคุณผู้ชมนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับ คันนี้ผมให้ดูเป็นโมเดลเป็นตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับ เป็นเจ้า Toyota FORTUNER เกรดรุ่น 2.4V เป็นปี 2016 นะคุณผู้ชมนะครับ ราคาเปิดขายของเรานะครับ อยู่เพียงแค่ 797,000 บาทครับ คุณฟังไม่ผิดนะฮะ 797,000 บาท เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการเราไม่มีเก็บคุณผู้ชมนะครับ และตอนนี้มีแคมเปญไฮไลท์นะครับ rate ดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่ 1.59% คุณสามารถเลือกรับแคมเปญอันนี้ก็ได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ ถามว่ามันดียังไงในมุมมองของผมนะครับ ในมุมมองของผมผมเป็นคนที่เรียกว่าค่อนข้างมองในเรื่องของความคุ้มค่าของตัวเงินที่จ่ายกับของที่ได้รับนะ ลองนึกสภาพไอ้หลาย ๆ คันที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปี 19 ราคาขาย 997 ไม่ว่าจะเป็นปี 18 นะฮะที่ราคาตั้งขายอยู่ที่มี 997 กับ 977 หรือว่าจะเป็นปี 17 ที่ขายราคาเพียงแค่ 97,000 บาทครับ แต่อันนี้พี่ราคา 797,000 บาท ราคาหายไปแล้ว 200,000 นะครับ 200,000 มีเน้นๆเลย หน้าตาเหมือนกัน ฟังก์ชันคล้ายกัน ต่างกันแค่ตรงดิสเบรกกับตรงกะไอตัวของเบาะไฟฟ้าเท่านั้นเองนะครับ ราคาหายไปแล้ว 200,000 ในมุมมองของผมมองว่าน่าใช้งานมากๆนะครับ และที่สำคัญครับ ออกได้ออกง่ายทุกอาชีพเลยครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรก็ดี ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าหรือว่าทำงานอิสระขายรถกับข้าวรถพุ่มพวง หรือว่าจะเป็นผู้รับเหมาก็สามารถออกได้หมดทุกอาชีพเลยนะคุณผู้ชมนะครับ คันนี้นะครับคุณผู้ชมย้ำกันอีกทีนึงเกรดรุ่น 2.4V ปี 16 สามารถฟรีดาวน์ได้ แล้วก็ผ่อนเดือนละ 13,000 บาท โดยที่คุณผู้ชมไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยครับ เป็นเจ้าของ FORTUNER นี่เลยอย่างนี้เลย สีบรอนๆสวยๆ ที่เราขายไปโดยมีลูกค้าการันตีเลยนะครับ ลูกค้าของเราทั้งหมดรับรถไปแล้วกว่าเกือบ 100 คันนะครับ ก็ confirm เลยว่าเอาของดีถูกๆ มาให้คุณผู้ชมได้ใช้กันจริงๆนะครับ รถไม่มีโดนหนัก ไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้นะครับ ซึ่งถ้ามีผมซื้อคืนให้เต็มราคาเลย ค่าจัดค่าโอนคุณผู้ชมไม่ต้องจ่ายนะครับ เดี๋ยว Perfect Car จ่ายให้และยังไม่พอครับ มีในส่วนของการรับประกันนานสูงสุด 2 ปี หรือว่า 20,000 โล หรือว่าการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องสมองกลผ่าน Perfect Car อันนี้ก็มีนะครับ ใครอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยใจนะพี่มาดูรถไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมมีแคตตาล็อกออนไลน์ให้ ผมมีในส่วนของตัวคลิปวิดีโอ YouTube ให้ พร้อมบริการส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นถึงหน้าบ้าน และก็ส่งรถไปให้คุณผู้ชมถึงหน้าบ้านแบบไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ อยากให้ได้รถดีๆไปใช้กันจริงๆนะพี่นะ ใครสนใจ FORTUNER หลายคันที่ผมพาไปดูนะครับ ชอบแบบไหนก็จิ้มมาดูแบบนั้นกันได้เลย เบอร์โทรด้านล่าง insert ให้แล้วครับ 097-181-8000 นะครับ ใครอยากมาดูรถบางนาลาซาน 87 นะฮะ ใครสะดวกเข้ามาดูรถก็มาได้ที่บางนาลาซาน 87 นะครับ ส่วนใครไม่สะดวกไม่เป็นไรพี่ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด Perfect Car ของเรามีเยอะมากครับ ออนไลน์กันได้วิดีโอคอลกันได้ครับ แนะนำนะครับ ซื้อรถในกรุงเทพใช้ รถไม่ช้ำอย่างแน่นอนนะครับ ขอให้ได้รถดีๆ ไปใช้วันรับรถพี่มีความสุข ผมก็ดีใจกับคุณลูกค้าทุกท่านด้วยจริงๆนะครับ ส่วนวันนี้ปักคุณหมีใจดีคนเดิมขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ